วันนี้มีเรื่องสั้นมาเล่าให้ฟังกันครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผม เรื่องสั้น เรื่องผมอยู่กับแม่ด้วยความลำบาก สถานการณ์ปีนี้กับปีที่แล้ว มันช่างต่างกันอย่างลิบลับ ปีก่อนครอบครัวผมอยู่กันครบสามคนพ่อแม่ลูก ช่วงปลายปีพ่อของผมต้องมาตายด้วยอุบัติเหตุ จึงเหลือแค่ผมกับแม่เพียงสองคน หลังจากพ่อผมเสียได้ไม่นาน ผมก็ออกจากโรงเรียนเพราะไม่มีเงินไปเรียน ต้องมาทำงานรับจ้างในสวนมะม่วงกับแม่ ผมเรียนได้แค่ชั้นม หนึ่ง เทอมเดียว รู้สึกเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เรียนหนังสือ แต่เมื่อเห็นแม่ทำงานคนเดียวเพื่อหาเงินส่งผมเรียนแล้ว ผมก็สงสารแม่มาก จึงตัดสินใจเลิกเรียนมาช่วยงานแม่ดีกว่า ผมกับแม่พักอาศัยอยู่ในบ้านพักคนงานในสวน ที่สวนมะม่วงแห่งนี้ มีคนงานห้าสิบกว่าคน มันเป็นสวนขนาดใหญ่เกือบสองร้อยไร่ คนงานส่วนมากจะเป็นแบบครอบครัวพ่อแม่ลูกกัน บางคนก็อยู่เป็นคู่ผัวเมีย บ้านพักจะเป็นคล้ายๆห้องเช่าชั้นเดียวอยู่ติดๆกัน ตอนที่พ่อผมยังอยู่ ผมจะได้ไปช่วยงานเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาก็ไปเรียนหนังสือ แต่มาวันนี้ผมต้องทำทุกอย่างที่พ่อเคยทำในสวน วันนี้ก็เหมือนกับทุกๆวันที่ผมกับแม่ต้องทำงาน ผมจะขี่รถมอไซค์พาแม่ออกจากบ้านพัก ไปที่ท้ายสวนซึ่งมันอยู่ไกลมาก ผมขนอุปกรณ์พวกเครื่องตัดหญ้าไปไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว งานที่ทำวันนี้คือตัดหญ้าและใส่ปุ๋ย ผมกับแม่ทำงานเสร็จก็ใกล้ค่ำพอขากลับให้รถมอไซค์คันเก่าๆที่ขี่มา ดันมาเสียเอาดื้อๆ ผมพยายามสตาร์ทก็สตาร์ทไม่ติดสักที คงต้องเข็นกลับกันยาวเลยทีนี้ ผมกับแม่ก็ช่วยกันเข็น แต่มันก็เป็นไปอย่างทุลักทุเล เพราะพื้นดินแฉะจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเมื่อคืนวันก่อน แต่ไม่มีทางเลือกยังไงก็ต้องเดินออกสวนกัน ผมกับแม่เดินกันมาได้ประมาณกลางทาง แม่ผมก็หมดแรงเพราะทำสวนกันหนักมาทั้งวัน ผมเองก็เหมือนกันแข้งขาล้าไปหมด ผมบอกแม่ให้กัดฟันเดินอีกหน่อย เพื่อไปนั่งพักที่กระต๊อบไม้ ที่ใช้เป็นที่เก็บของในการทำสวน สวนมะม่วงแห่งนี้มันใหญ่ขนาดเกือบสองร้อยไร่ ถึงต้องมีที่เก็บของเป็นจุดๆ จะได้ไม่ต้องขนไปขนมาไกลๆ ไม่นานผมกับแม่ก็ลากขามาถึงกระต๊อบจนได้ ผมกับแม่นั่งลงบนแคร่ไม้หน้ากระต๊อบอย่างหมดแรง กระต๊อบไม้หลังนี้ ผมกับคนงานในสวนเป็นคนสร้างเอง ทำจากไม้ไผ่ที่ขึ้นอยู่ในสวนนี้แหละ นอกจากจะใช้เป็นที่เก็บของต่างๆแล้ว ยังเป็นที่หลับกลางวันเอาแรงอีกด้วย ผมบอกแม่ว่าพักเหนื่อยก่อนแล้วค่อยเดินต่อ พักเหนื่อยได้สักครู่ ผมก็ลองพยายามสตาร์ทมอเตอร์ไซค์อีก แต่ก็ไม่ติดเหมือนเดิม แถมคราวนี้เม็ดฝนเริ่มตกลงมา เสียงเม็ดฝนเม็ดใหญ่กระทบหลังคาใบจาก เสียงดังแปะแปะแปะ แม่ผมว่าสงสัยคืนนี้คงไม่ได้กลับบ้านพักแน่ ผมเองก็ได้แต่มองฝนที่ตกลงมา เม็ดฝนหนาตาเพิ่มขึ้น ผมก็ทำอะไรไม่ได้ คงคิดว่าคืนนี้คงต้องนอนค้างกับแม่ที่นี่แหละ แสงเทียนสว่างขึ้น แม่จุดเทียนไขข้างในกระต๊อบ แสงเทียนเล็กๆสว่างขึ้นสองอัน ผมเดินเข้าไปในกระต๊อบ จัดแจงหยิบเสื่อและหมอนเก่าๆ ที่ปกติมักได้ใช้งานมันตอนหลับกลางวัน และคงต้องใช้มันสำหรับนอนคืนนี้เป็นแน่ เสียงฝนเทลงมาหนักขึ้น ผมใช้น้ำฝนที่เทมาจากหลังคา เอามาล้างมือล้างหน้า กะว่าจะอาบน้ำฝน ล้างคราบเหงื่อไคลของการทำงาน ผมถอดเสื้อออกเหลือแต่กางเกงขาสั้น ออกไปยืนกลางสายฝน ยืนหลับตาเงยหน้ารับกับสายน้ำฝน ที่ตกลงมาอย่างไม่ขาดสาย นึกขอบคุณน้ำฝนจากฟ้าที่เย็นฉ่ำ ที่ปล่อย ปล่อยลงมาให้ผมได้ใช้ประโยชน์ แต่ผมก็ต้องตกใจเมื่อเปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง ภาพที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้ คือแม่ผมกำลังยืนล้างตัวเหมือนกัน แต่แม่นุ่งผ้าถุงกระโจมอก กำลังเอามือลูบแขนลูบตัวอยู่ ทำให้ผมใจเต้นแรง แม่หันมามองผม ในแบบที่ไม่ได้อายหรือรู้สึกผิดปกติอะไร แม่ล้างเนื้อล้างตัวต่อไป และหันมาถามผมว่ามีสบู่ไหม ผมบอกว่าเดี๋ยวผมไปหาสบู่ในกระต๊อบให้ ผมออกมาอีกครั้ง พร้อมกับสบู่ก้อนเล็กๆในมือเอายื่นให้แม่ ปีนี้ฝนคงเยอะนะแม่ ผมเริ่มหาเรื่องคุยและเดินไปอาบน้ำฝนอีกรอบ ระหว่างที่คุยอะไรไปเรื่อยรอสบู่จากแม่ ผมเห็นแม่เริ่มฟอกสบู่แถวๆในร่มผ้า แล้วผมพูดขึ้นว่า ซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่เถอะ คันนี้มันเก่าไปแล้วแม่ ลองไปให้ช่างเขาซ่อมก่อนดีกว่า โธ่แม่ นี่ก็เพิ่งซ่อมไป มันก็ยังมาเสียอีกดูสิ ผมมองไปยังเจ้ามอเตอร์ไซค์ที่จอดพิงกับเสาไม้ไผ่ของกระต๊อบ แม่ว่าเอาไปซ่อมอีกครั้งแล้วกัน หากไม่ดีค่อยซื้อ ดีเลยแม่ ผมยิ้มอย่างดีใจนิดๆ เพราะมั่นใจว่า ซ่อมอีกก็เสียอีกเป็นแน่ ช่างที่ซ่อมฝีมือห่วยมากยิ่งซ่อมยิ่งพัง ไอ้ลูกคนนี้นี่พอจะได้มอเตอร์ไซค์คันใหม่ยิ้มหน้าบานเลย แม่มองมาที่หน้าผม ที่ตอนนี้แสดงออกถึงความดีใจแบบสุดๆ ก็มันดีใจนี่แม่ขอบคุณแม่มากครับ ผมเข้าไปกอดแม่แน่นอย่างลืมตัว แม่ผมสะดุ้งถอยตัวออกห่างนิดหน่อย โทษครับแม่ เออไม่เป็นไรลูกคงไม่ได้ตั้งใจนะ แม่ผมเองก็คงไม่รู้จะต่อว่าอะไรผมเหมือนกัน หลังจากอาบน้ำเสร็จ แม่ผมเอาผ้าถุงอีกผืนมานุ่งกระโจมอก และนั่งลงจัดหมอนที่นอน ลูกรีบนอนเถอะพรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า ผมนอนลงบนเสื่อข้างๆแม่ ความเหนื่อยล้าทำให้ตาผมสลึมสลือลง ผมได้ยินเสียงแม่เริ่มกรนเบาๆ และผมพยายามข่มตาหลับ มันเหมือนจะหลับแต่ก็หลับไม่ลง ผมนอนพลิกไปพลิกมาไม่รู้นานเท่าไหร่ ในหัวผมมีภาพบางอย่าง ที่พวกคนงานด้วยกันชอบมาเล่าให้ฟัง เรื่องลามกจกเปรตมันถาโถมเข้ามาในหัว ความชั่วร้ายบางอย่างเริ่มเข้ามาในหัวผม เสียงกรนของแม่ที่ดังมากขึ้น ผมลืมตาอีกครั้งในความมืด ดันตัวลุกขึ้นนั่งมองไปทางแม่ และมองไปยังชุดผ้าถุง มือผมค่อยๆยื่นออกไป ใจผมเต้นแรงไปหมด นี่ผมกำลังจะทำอะไรกัน ความรู้สึกขัดแย้งในใจเกิดขึ้น ผมมองหน้าแม่ที่ยังดูนอนหลับสนิท ความชั่วร้ายสั่งมือผมให้เลื่อนลงไปยังชายผ้าถุง สมองมันสั่งการไปแล้ว แต่มือของผมมันยังค้างอยู่ที่เดิมกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่ หวังว่าความเหน็ดเหนื่อยของแม่ จะทำให้แม่หลับอย่างไม่รู้สึกตัว ทำไมในหัวผมมันคิดอย่างนี้กับแม่ตัวเองได้นะ นี่ผมกำลังจะทำเรื่องน่าบัดสีกับแม่อยู่งั้นหรือ ผมคงได้เป็นคนที่เลวร้ายสุดแน่ๆ หากทำในสิ่งที่สมองส่วนลึกมันสั่งการ ผมเกรงไปหมดก้มมองหน้าแม่ใกล้ๆ ผมไม่เคยมองแม่ใกล้ๆอย่างนี้มาก่อน แม่ยังดูนอนหลับสนิท ยิ่งทำให้ผมคิดกระเจิดกระเจิงไปหมดตอนนี้ ผมฝืนตัวเองกลับลงนอนตามเดิม ข่มตาให้หลับมันก็ไม่หลับหลับไม่ลง จนผมเผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้ คงจะเพราะความเหนื่อยจากการทำงานหนักมาทั้งวัน วันถัดมาผมก็เอามอเตอร์ไซค์ไปซ่อม ช่างบอกต้องรอสองสามวัน ผมเลยไม่มีมอเตอร์ไซค์ขี่เข้าสวน แม่ผมเลยบอกว่าหยุดสักสองสามวันก็ไม่เป็นไร ผมกับแม่มองกันด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม พอไม่ได้เข้าไปในสวน แม่ผมเลยจัดแจงแต่งตัวสวย ใส่ผ้าถุงใหม่เสื้อคอกระเช้าทาแป้งบางๆ แม่ชวนผมไปทำบุญที่วัดแทน แม่แต่งตัวสวยเตรียมของเอาไปทำบุญ และพูดว่าไปทำบุญจะต้องทำใจให้ผ่องแผ้ว ห้ามคิดในสิ่งที่ไม่ดี ทำเอาผมต้องสะอึกในใจนิดๆกับเรื่องเมื่อคืน ผมปั่นจักรยานให้แม่นั่งซ้อนท้าย ผ่านทุ่งนาทีสีเขียวขจี คนในหมู่บ้านหลายคนกำลังเดินพากันไปทำไร่ไถนา ทุกคนที่เจอก็ทักทายกันไปตลอดทาง ผมปั่นจักรยานเลี้ยวเข้าทางลัด และก็มาถึงยังที่วัด แต่ด้วยอะไรไม่รู้ ทำให้ผมปั่นผ่านประตูวัดไป และไปยังทางหลังวัดแทน แม่ร้องถาม อ้าวไม่เข้าไปในวัดล่ะ ผมหันไปบอก ขอเข้าห้องน้ำหลังวัดก่อนแม่ หลังวัดเป็นป่าไผ่เล็กๆที่มีห้องน้ำสร้างยาวติดกัน ผมจอดจักรยานพิงไว้กับกอไผ่ต้นหนึ่ง ผมมองซ้ายมองขวาไม่มีคนหรือพระเณรที่นี่สักองค์ ทุกอย่างมีเพียงเสียงลมที่พัดต้นไผ่โยกไปมา แม่ก็ปวดฉี่พอดีเหมือนกัน แม่ผมเดินเข้าไปในห้องน้ำห้องหนึ่ง ผมก็เข้าอีกห้องที่อยู่ถัดไป ผมทำธุระเสร็จก่อนแม่ จึงเดินมายืนรออยู่ตรงหน้าประตูห้องน้ำ มองไปรอบๆอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสนิทสมเป็นเขตวัดจริงๆ คงเป็นเพราะห้องน้ำตรงนี้เป็นห้องน้ำเก่าของวัด จึงไม่ค่อยมีใครเดินมาใช้สักเท่าไหร่ เสียงประตูเปิดออก ไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทันพระสวด ผมบอกแม่ว่าไปช้าหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกแม่ หลังจากนั้นแม่ก็เข้าวัดทำบุญ ส่วนผมก็นั่งรอแถวนั่นรอรับแม่กลับบ้าน